สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการดูแลบำรุงรักษาชุด EPT หลังจากใช้งาน ballast ไปแล้ว จะต้อง drain น้ำทะเลทิ้งออกไปแล้วก็น้ำเอาน้ำจืดไปเติม นี่คือถัง ซี ไอ พี เป็นถังน้ำจืด ส่วนนี้เป็นชุด EPT ด้านในเป็นหลอด ยู วี นะครับ ก็จะมีตัว drain น้ำสังเกตด้วยสายตานะ ก็ตรงนี้ก็เป็นระดับน้ำจากถัง ซี ไอ พี ถ้าอยู่ในระดับใช้งาน ส่วนนี้ก็เป็นวาล์วน้ำจืด สูบมาจากในห้องเครื่อง ผ่านตัววาล์วอีกด้านหนึ่ง มาที่ตัว ซี ไอ พี Tank ผ่านตัวปั๊มนะ ปั๊ม circulate ตัวนี้ สูบผ่านมาที่ตัว EPT ด้านในก็จะเป็นหลอด ยู วี ตัวนี้เป็นปั๊ม cooling ฮะ ไว้สำหรับทำงานตอนที่เดิน automatic เพื่อทำการ cooling ในการ preheat หลอด ยู วี หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ก่อนที่จะเดิน ballast เต็มตัวนะครับ ขอบคุณครับ